สวัสดีครับ อยู่กับ Awesome ที วี เช่นเคยวันนี้จะมาสรุปประวัติของเจ้า Ennard กัน ซึ่งเจ้าตัวหุ่น animatronic ตัวนี้จะมีความแตกต่างจากหุ่นตัวอื่นตรงที่ว่ามันมีความคิดเป็นของตัวเอง แล้วมันไม่ใช่มีแค่ตัวเดียวซะด้วยสิ มันมีอีกหลายตัวที่มาหลอมรวมกัน จนกลายเป็นตัวละครอย่าง Ennard ขึ้นมา โดยเจ้าตัวนี้ประกอบไปด้วยหุ่น animatronic จากร้านอาหาร Circus Baby Pizza World ซึ่งก็จะมีการประกอบไปด้วยตัวละครอย่าง Ballora Circus Baby Funtime Foxy Funtime Freddy แล้วก็บอนบอนนะครับได้มาหลอมรวมกัน โดยนำชิ้นส่วนต่างๆที่ถูกแยกประกอบออกมา แล้วก็หลอมรวมกันกลายเป็นสายใยที่จะติดตั้ง แล้วก็จะมีการนำชิ้นส่วนต่างๆมาประกอบกันกลายเป็นตัวละครอย่าง Ennard นั่นเอง ซึ่งก็จะมีการหยิบยกเอาทั้งหมวกเอาทั้งหน้ากากหน้าอกตัวละครต่างๆที่เราได้พูดไปก่อนหน้านี้นะครับ มาประกอบกันเป็นชิ้นส่วนที่กลายเป็นสายเชื่อมโยงยาวจนกลายเป็น Ennard ขึ้นมานะครับโดยเจ้าตัว Ennard ก็จะมีลักษณะหน้าตาที่มีการติดหน้ากากตัวตลกนะครับ แล้วก็มีการแยกชิ้นส่วนของหมวกนะครับ แล้วก็มีการติดจมูกสีแดงเอาไว้ แล้วก็ยังมีหน้าตาที่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ รวมไปถึงมีการตัวมันจะติดกระดุมเอาไว้ตรงหน้าอก แล้วก็มือของมันจะมีมือทั้งสองข้างที่เหมือนกับมนุษย์ ซึ่งแน่นอนว่า Ennard จะมีลักษณะตัวที่ใหญ่นะครับ แล้วก็มีความเคลื่อนไหวที่ว่องไว เพราะว่านำเอาชิ้นส่วนต่างๆของหุ่น animatronic ของร้าน Circus Baby Pizza World มารวมกันนะครับ แล้วก็นำเอาจุดเด่นของตัวแต่ละตัวละครมาหลอมรวมกันนั่นเองนะครับ จนได้เป็นการนำเอาชิ้นส่วนต่างๆมาเชื่อมโยงกัน ยกตัวอย่างเช่นตัวละครอย่างบาโรราครับ แล้วก็นำดวงตาของหุ่น animatronic แล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆมาผสมกันนั่นเอง ซึ่งชิ้นส่วนแรกก็คือดวงตาสีเหลืองมาจากของตัวละคร Funtime Foxy ดวงตาสีเขียวมาจาก Circus Baby ส่วนดวงตาเล็กมาจากบอนบอนนั่นเอง ส่วนดวงตาสีน้ำเงินคือตัวละคร Funtime Foxy นำเอาดวงตาต่างๆมาประกอบติดกันนะครับ แล้วก็ทำให้เราได้เห็นว่าเจ้าตัว Ennard นั้นเนี่ยก็จะมีลักษณะดวงตาที่หลากหลายด้วยกันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเจ้าตัว Ennard เนี่ยมันสามารถแยกชิ้นส่วนของมันออกมาได้นะครับ โดยมันจะสามารถถอดไส้ในของมันออกมา โดยที่จะถอดหน้ากากถอดทุกอย่างออกมา แล้วก็จะ jump scare ผู้เล่นได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนต่อมาคือร่างกายของมันนั้นจะมีการแบ่งชิ้นส่วนออกมาเป็นหลายส่วนด้วยกันนะครับ โดยนำเอาหุ่นประกอบจาก Funtime Foxy มาใช้เป็นส่วนขานะครับ เอาบอโรราเอาส่วนหัวกับส่วนท้องมาประกบกันนะครับ Funtime Freddy ได้ใช้อุ้งมือของทั้งสองข้างมาทำเป็นร่างกายของมันนั่นเอง ส่วนหน้าอกนั้นได้ใช้ร่างกายของ Circus Baby ส่วนบอนบอนนั้นก็นำเอาชิ้นส่วนต่างๆมาประกอบกันกลายเป็นเอวนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าเจ้าตัว Ennard นั้นเนี่ยปรากฏตัวมาในภาค Sister Location นะครับ ซึ่งจะเกิดจากการที่หุ่น animatronic ทั้ง ห้า ตัวนะครับมีแผนที่จะออกไปจากร้านอาหาร Circus Baby Pizza World ด้วยการหลอกล่อให้ไมเคิล อัฟตันตัวละครที่เราเล่นอยู่นะครับเข้าไปอยู่ในห้อง Scooping Room หรือว่าห้องผ่าส่วนหุ่น animatronic แล้วก็เริ่มทำการผ่าร่างกายของไมเคิล อัฟตันนะครับเสร็จแล้วก็นำร่างกายที่เป็นชิ้นส่วนของเอนนานะครับเข้าไปแทรกซึมเข้าไปอยู่ในร่างกายของไมเคิลครับจนทำให้ไมเคิลเนี่ยก็ได้ติดเข้าไปอยู่กับร่างของเอนนาร์ดนะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายนั่นเองซึ่งชิ้นส่วนเหล็กเหล่านี้นะครับทำให้เอนนาร์ดนั้นสามารถควบคุมร่างกายของไมเคิลให้เดินได้นะครับทำให้ไมเคิลนั้นได้ออกไปจากโรงงานนี้นะครับแล้วก็เริ่มทำการใช้ชีวิตอย่างปกติในวันแรกๆนะครับเอนนาร์ดกับไมเคิลก็ยังสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกตินะครับจนกระทั่งร่างกายของไมเคิลกลับเริ่มเน่าเสียร่างกายเริ่มเสื่อมสลายและก็ไม่สามารถทนกับชิ้นส่วนเหล็กที่มาประกอบกันของเอนนาร์ดได้นะครับทำให้ร่างกายของไมเคิลนั้นก็เริ่มเปลี่ยนตัวกลายเป็นสีม่วงนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำให้ร่างกายของไมเคิลนั้นเสื่อมสลายสุดท้ายแล้วเขาก็รับไม่ไหวนะครับทำให้เอนนาร์ดนั้นต้อง พ่นตัวเองออกมาแล้วก็ลงไปสู่ท่อระบายน้ำนั่นเองนะครับและนั่นก็จะเป็นเหตุการณ์ของภาค Sister Location ครับจนปรากฏว่าเจ้าเอนนาร์ดเนี่ยก็มีการทะเลาะกับร่างกายของตัวเองนะครับแล้วก็ต้องการที่จะขับไล่ตัวละครอย่าง Circus Baby ที่ต้องการที่ออกจากโรงงานนี้ทำให้เอนนาร์ดนะครับเริ่มทะเลาะกับ Circus Baby เสร็จแล้วก็ขับไล่ Circus Baby ออกไปจนกลายเป็นว่า Circus Baby ต้องไปหลอมรวมกลายเป็นตัวละครอย่าง Scrap Baby ขึ้นมาในเกม FNAF ภาคที่หกนะครับจนกลายเป็นว่าเจ้าตัวเอนนาร์ดก่อนหน้านี้เนี่ยก็ต้องการที่จะหาผู้นำคนใหม่นะครับหลังจากที่ Circus Baby หายไปทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ให้ Funtime Freddy มาเป็นผู้นำแทนนี่นะครับเสร็จแล้วเราก็จะได้เห็นการปรากฏตัวของการเปลี่ยนร่างใหม่ของเจ้าเอนนาร์ดนะครับกลายเป็น Molten Freddy นั่นเองและนั่นก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเกม FNAF ภาคที่หกนะครับและสุดท้ายแล้วหุ่น Molten Freddy นะครับก็ถูกทำลายไปพร้อมกับร้านอาหาร Pizzeria Simulator นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะเป็นเหตุการณ์ที่จบไปแต่ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องแต่งขึ้นโดยบริษัท Freddy Fazbear นะครับทำให้เหตุการณ์นี้กลายเป็นว่าบริษัทนั้นต้องการที่จะสร้างเรื่องขึ้นมาแต่จริงๆแล้วเจ้าเอนนาร์ดเนี่ยมีอยู่จริงๆนะครับแต่ว่ามันอยู่ที่ห้าง Mega Pizzaplex ครับซึ่งจะปรากฏตัวในเกม Five Nights at Freddy's ภาค Security Breach นะครับซึ่งจะทำให้เรานั้นได้พบกับเจ้าตัวละครอย่างเอนนาร์ดในร่างกายของ The Blob นะครับที่มีขนาดที่ใหญ่กว่าที่เราเคยเห็นมาในเกมต่างๆนะครับซึ่ง The Blob นั้นจะมีลักษณะที่นำชิ้นส่วนต่างๆของหุ่น animatronic มาหลอมรวมกันไม่ใช่แค่ซีรีส์ของ Circus Baby อย่างเดียวนะครับแต่ยังมีร่างกายของเฟรดดี้ ชิก้า บอนนี่ ฟ็อกซี่ แล้วก็ตัวละครอื่นๆมาหลอมรวมกันนั่นเองซึ่งผมเคยทำประวัติไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็แน่นอนว่านี่ก็จะเป็นร่างกายที่แท้จริงของเจ้า The Blob หรือว่าเจ้า Ennard ตัวร่างสุดท้ายนึงนะครับผม รวมไปถึงเจ้าตัว Ennard นะครับยังไปปรากฏตัวในภาค Five Nights at Freddy's ภาค Help Wanted ด้วยนะครับจะเป็นมินิเกมที่เราไปซ่อมแซมท่อนะครับแล้วก็ทำการซ่อมแซมอุปกรณ์ต่างๆแล้วเจ้าตัว Ennard เนี่ยก็จะคอยโผล่ออกมา jump scare เรานะครับโดยเราจะต้องทำการเฝ้าระวังเจ้าตัวนี้ไว้โดยการถ้าเจอมันปุ๊บเนี่ยมันจะให้เรากดปุ่มปิดนะครับแล้วก็จะไม่ให้ Ennard นั้นเข้ามา jump scare เรานั่นเองนะครับและนั่นก็เป็นในส่วนของมินิเกมในภาค Help Wanted นั่นเองนะครับแล้วก็ในภาค Ultimate Costume Night ครับเขาก็ปรากฏตัวมาในอีกรูปแบบหนึ่งนั่นเองซึ่งแน่นอนว่าดูเหมือนว่าจะไม่มีหน้าตาของเจ้า Circus Baby ปรากฏตัวออกมาด้วยนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นในส่วนของประวัติของเจ้า Ennard นะครับที่จะมักปรากฏตัวออกมา jump scare ผู้เล่นนะครับแต่เป้าหมายของมันจริงๆก็คือต้องการที่จะนำสายระยงระยางของมันนะครับเข้าไปเชื่อมต่อกับร่างกายมนุษย์แล้วก็ทำการออกมาจากร้านอาหาร Circus Baby Pizza World แต่ว่าสุดท้ายแล้วร่างกายของมันนั้นกลับไม่เป็นไปอย่างที่มันคาดหวังเอาไว้นะครับเพราะว่าร่างกายมนุษย์นั้นอ่อนแอกว่าเจ้าตัวหุ่น animatronic เหล่านี้เสียอีกนะครับทำให้มันเกิดเหตุการณ์ที่มีการเปลี่ยนร่างขึ้นมาจนกลายว่าสุดท้ายแล้วเราได้รู้ความจริงว่ามันกลายเป็นเจ้า Molten Freddy แล้วก็กลายเป็น The Blob นั่นเองนะครับผมและนี่ก็เป็นในส่วนของการสรุปประวัติของเจ้า Ennard นะครับที่ผมจะมาแชร์เพื่อไม่ได้ดูกันนะครับยังไงคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับไว้พบกันใหม่ในวิดีโอตอนหน้าครับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ